นะคะแจกถึงประมาณ
อุ๋งอิงมีเซอร์ไพรส์มื้อนี้
ห้าพัน ถ้วยเลย
ขนมให้พ่อพ่อแม่แม่ชิมจ้าพี่น้อง
นะคะกับขนมหวานไปหยิบได้เลยค่ะไม่หมดค่ะวันนี้หยิบกินทั้งคืนได้เลย
อุ๋งอิงโชว์ฝีมือเฮ็ดขนม
นะคะชิมฟรีด้านนี้เลยค่ะคุณแม่จับจองพื้นที่เสีร็จแล้วนะคะ
จากกะทิอร่อยด
มาชิมขนมหวานได้นะคะด้านนี้เลยค่ะนะคะวันนี้เราแจกชิมฟรีนะคะกับสาคูมรกตนั่นเองกับกะทิอร่อยดีค่ะ
อีหลาโชว์ฝีมือเองเด้อมื้อนี้
ขาวข้นหอมมันนะคะเหมือนกะทิคั้นสดนะคะ
แล้วก็แจกเองจ้าพี่น้อง
ท่านไหนที่ใช้อยู่แล้วใช้เป็นประจำนะคะอย่าลืมตัดหน้ากล่องส่งชิงโชคด้วยนะคะตอนนี้เราจับรางวัลโชคชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะทองคำมูลค่าถึง ห้าพัน บาทนะคะสี่ร้อยสามสิบ รางวัลนะคะ หรือว่าท่านไหนที่บอกว่าอยากได้โชคใหญ่ของเราก็ส่งมาได้นะคะ โชคชั้นที่สองของเราค่ะนะคะ ทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทค่ะนะคะแจกถึงสิบล้านบาทเลย นะสามารถนะคะร่วมสนุกกับกะทิอร่อยดีได้ค่ะ
พี่แล้วมันหกสามเต็มเต็มเลยพี่น้อง วันเกิดแองจี้ให้โชคพี่ ได้สัมผัสพี่แล้วไปไว้ในคลิปหนึ่งอยู่จ้ะ
ที่นี่ที่ไหนคะ <laughs>
อำเภอเพ็ญค่ะ
อำเภอเพ็ญจ้ะอาจารย์จ้ะ อำเภอเพ็ญอุดรธานีค่ะคุณแม่
จ้าอำเภอเพ็ญอุดรธานี
หนูเว่าเก่งบ่ หนูเว่าเก่งบ่จ้า
เว้าเก่งเว้าม่วนจ้า
อ่าเว่าเก่งเว่าม่วนจ้าเว่าประมาณสองนาทีค่ะ
นครเพน
สองนาทีจ้า
เจ้าแม่เมืองเพนนะเนี่ย พรุ่งนี้ก็ไปค่ายบกวานเนี่ย ใกล้ๆ
หนูว่าจะไปเยอะ
วันนี้วันอาทิตย์
มืออื่นค่ายบกหวานมือเฮ้อ
อ๋อแต่เขามีวันนี้ใช่ไหมคะคุณพี่
มือเฮ้ออยู่กุจับอีกจ้า
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาซื้อของนะคะกลับ
พี่ไปบ่
ไป
บ้านอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวเขาก็มา
โอ้
ในเขตอุดรไปเบิด
เนาะ ใช่นะคะ
โอ้จ้า พุ่นน่ะในเขตอุดรไปเมื่อคิวงานพี่แล้วก็รู้พร้อม
อืม
โอ้ยได้คุ้มอยู่ดอกมื้อนี้ได้ชิม
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเพนนะคะ
ขนมฝีมือลูกสาว
สามารถมาดูหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะ
ได้ชิมของหวานฝีมือลูกสาวมื้อนี้ ทั้งหมานถือเลขพี่น้องเอ้ย
โอ้ ถูกมากค่ะนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ อ๋อรางวัลใหญ่อะไรจ๊ะคุณพี่
วันนี้เจ้าภาพเซอร์ไพรส์แจกแหวน
อ๋อนึกว่าเป็นวัวสามสิบตัวไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่นะคะ
รางวัลใหญ่แจกแหวน
เคยไปมาเนาะตอนนั้นเขาจับรางวัลนะคะเป็นวัวนะคะสองตัว
สามรางวัล อ้าวอลิสน้อยก็มาแล้วบัดที่นี่อลิสน้อยมาแล้วพุ่นน่ะ
ดาราประจำช่อง
เอ๊ะ เป็นยังไงจ้ามันดีบ่แซ่บบ่จ้าฝีมือลูกสาว <laughs> เอ้ยอลิสน้อยก็มาฮอดแล้วจ้า บรรยากาศในงานเนาะ อีหล่าก็จะโชว์ฝีมือเฮ็ดขนมให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาชิมจ้า ด้านนั้นก็จะเป็น เสื้อที่ เป็นเสื้ออีหล่าที่เอามาจำหน่ายเนาะ ก็จะมีแม่หน่อย แม่หน่อย นั่งอยู่พุ่นแม่หน่อยกับแองจี้ แม่หน่อยกับแองจี้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นซื้อเสื้อแล้วเพิ่นก็จะมา อีหล่าเซ็นให้อยู่นี่ เมากำลังออก เอฟ ซี ก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆจ้า มา ชิม ขนมฝีมืออีหล่า อ๋อจ้าพี่ จ้า เอฟ ซี ดีใจเลยพี่น้องมา ได้เห็นตัวจริงอีหล่าหลายๆคนก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะ เห็นเป็นครั้งแรกเพิ่นก็ดีใจจากที่เพิ่นตามอีหล่ามาโดนหลายปีแล้ว เพิ่นก็ ตอนแรกๆตามมาได้สองปีแล้วเพิ่นก็เพิ่งเห็นตัวจริงอีหล่า เพิ่นก็ดีใจนะจ๊ะเนาะ ดีใจชื่นใจ การใช้กับอลิส เป็นอะอลิสน้อยโชลีลา
ไอ้ไอ้มอนมอนได้ก็ได้ นั่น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 
โอ้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวหนูถ่ายให้ก็ได้เดี๋ยวหนูถ่ายให้ก็ได้
ผมถ่ายผมเก่งผมถ่าย
จ้ะเดี๋ยวหนูถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยพ่อ
มันได้บ่ล่ะมันกลับกล้องไปนี่
กลับแล้วจ้ากลับแล้วได้อยู่พ่อ พ่อเราจะ พ่อเราเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเด้จ้าเพิ่นอยากถ่ายรูปน้ำกีฬา พ่อ
เขาเขาถ่ายรูปซื่อๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว ติดสามคนเด้อ
เออจ้า พ่อจังไปเลือกเอาเด้อ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
โอ้ยสมหัวใจแล้วบัดนี้
เดี๋ยวไปเลือกเอาเด้อพ่อ ทางนั้นกะเวทีกะกำลังอันนั้นแหละจ้า บ่จ้ะถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแหมพี่ สอดแจ้งบ่จ้ะมื้อแลงนี่ แจ้งบ่ สอดแจ้งนำกันบ่มื้อแลง <laughs> ฮ่าฮ่าบ่พลาดอยู่แล้วติ
บ่เคย มีหมอลำมา
ชิมได้นะคะกะทิอร่อยดีสวัสดีค่ะขนมหวานเสร็จแล้วนะคะ
สาวน้อยสาวน้อยบ่เคยมาจังซี่ ได้ยินพอยุทธเราว่า
เดินมาชิมได้เลยนะคะ สาคูมรกตนะคะ
เคโอหกบ่เรามาเรามาจากประเทศเรามา
คุณลูกค้าจ๋าหยิบได้เลยจ้า
จ้า หนูก็ เคยไปเบิ่งตั้งแต่อยู่บ้านธาตุเนาะ
หยิบได้เลยค่ะ
อำเภอเพ็ญเอ
ขนมหวานจ้าสาคูมรกตนะคะ
หัวก็ครั้งแรก
อยู่ทางด้านนี้นะคะ ที่บูธกะทิอร่อยดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยชิมมาก่อนนะคะวันนี้สามารถเดินมาชิมได้นะคะ
แต่ก่อนเพิ่นไปลงอันหมอลำใหญ่จะไปลงบ้านธาตุ บ้านธาตุฝากไป
อร่อยมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะซื้อตั๋วมาแล้วหรือว่ายังนะคะ
แกแก น้องอลิสน้องอลิสมาแล้วมาแล้ว
มาจับจองพื้นที่แวะเข้ามาที่บูธกะทิอร่อยดีก่อนได้นะคะ
อลิสน้อยมาแล้วมาหาพี่อุ๋งอิงแล้วอลิสน้อย พุดาพุดา
นี่เลยค่ะ วันนี้เรามีน้องนี่เลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ลูกค้าน้อยน้องอลิส
ชื่ออะไรคะ
พูดน่ะคักเนาะ
จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> นะคะแวะมาชิมได้นะคะ สาคูมรกตนะคะ จากกะทิอร่อยดีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามีน้องอุ๋งอิงค่ะมาร่วมช่วยนะคะ เสิร์ฟด้วยนะคะ มาชิมได้เลยค่ะ แจกฟรีนะคะ สาคูมรกตแจกฟรีนะคะ ให้ชิมฟรีเลยไม่เสียเงินเลยนะคะสำหรับบูธกะทิอร่อยดีนะคะ วันนี้ใครที่จะมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่ามี หลาย ๆ ท่านอาจจะมาดูน้องอุ๋งอิงนะคะ วันนี้ค่ะน้องอยู่ที่บูธกะทิอร่อยดีนะคะ ช่วยกันตักชิมอยู่นะคะ เมนูสาคูมรกตชิมได้เลยนะคะ วันนี้แจกฟรีเลยจ้ะคุณแม่มาเลยค่ะ มาทางนี้ก่อนได้เลยนะคะ
จ้า กำลัง มาจ้ะ
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะเจอตัวจริงแล้ว น่ารักใช่ไหมคะ